ชื่อนุ่นจ้ะ คือทำอาชีพเมื่อก่อนทำอาชีพเย็บผ้า อยู่โรงงานเย็บผ้ามา แล้วก็ที่ต่อมาก็จากผลการเย็บผ้าเนี่ยค่ะ ก็ทำให้เป็นโรคภูมิแพ้ ภูมิแพ้เป็นมาห้าปี แล้วก็มีอีกโรคหนึ่งก็คือโรคปวดประจำเดือน เป็นมา ยี่สิบห้า ปี แต่ก็โรคภูมิแพ้นี่เป็นถึงขนาดที่ว่าหายใจไม่ออก แล้วก็ถึงขั้นพ่นยา แล้วก็เวลาที่ว่าได้กลิ่นอะไรไม่ได้เลย ได้ฝุ่นได้อะไรไม่ได้อะ
ฝุ่นไม่ได้
โดนฝุ่นไม่ได้ โดนกลิ่นอะไรฉุนๆไม่ได้ พวกเป็นพวกยาหอมหรือว่าเข้าตลาดนี่เข้าไม่ได้เลย
ทำไม่ได้เลย
พอได้กลิ่น
ทำอาหารได้ไหม
ทำอาหารก็ทำไม่ได้ ต้องสามีทำให้ตลอด
ไม่เข้าครัวมากี่ปี
ก็คือตั้งแต่เป็นนะคะ
ตั้งแต่เป็นนะ
ก็ไม่ได้เข้าครัว ก็ทำกับข้าวทำอะไรเนี่ยก็คือเขาทำให้ตลอด
ภูมิแพ้เนี่ยเป็นเห็นบอกว่าถึงขนาดอะไรหูจะแตกเลย
ค่ะ เวลาเป็นถึงขนาดที่ว่ากลืนน้ำลายไม่ได้ เวลากลืนน้ำลายเหมือนหูจะแตกอ่ะ
อืม
จะเป็นหนักมาก โรคปวดประจำเดือนนี่ก็คือปวดมา ยี่สิบห้า ปี เป็นอาการที่ว่าหนักมากถึงขั้นที่ว่าพอถึงเวลาที่จะเป็นอ่ะ เจ้านายต้องให้หยุดงานไปเลย เพราะว่าถ้าเป็นเราถึงขั้นช็อกอ่ะ
ถึงขั้นช็อก
ค่ะ จะปวดมาก
ปวดบริเวณไหน
มันปวดทั้งตัวไปเลยน่ะ ปวดทั้งตัว แขน แขนไม่มีแรง ขาไม่มีแรง แล้วก็จะเกร็งเนี่ย ค่ะ มันจะเกร็ง มันจะช็อก
แล้วเราเวลาปวดเราทำ
กลับมา พอกลับมาบ้านแล้วก็ต้องให้แฟนอะต้มน้ำร้อน ใส่ขวดมาคลึงตามตัว ถึงขนาดคลึงตามตัวเลย จนกว่ามันจะคลายประมาณครึ่งวันอะ
โอ้ทำอย่างนี้ทุกเดือน
ค่ะ
โอ้
จะอย่างนี้เลย จะเอาน้ำร้อนใส่ขวด บางทีก็มีกระเป๋าน้ำร้อนเนี่ย มาประคบตามตัว ไม่ใช่เฉพาะท้องนะ ตามแขนตามขาเนี่ย คือมันจะเป็นไปหมดอะ
แล้วเรากินยาอะไรควบคู่ด้วยไหม
ตอนที่เป็นนั่นคือ ก็ไปหาซื้อยาแก้ปวดประจำเดือน ก็กินก็ไม่ได้ผล
อืม
กินยา
แรกๆมันได้ผลใช่ไหม
แรกๆก็ไม่ได้ผลเลยค่ะ
ไม่ได้ผลเลยแต่แต่เราก็ยังกินอยู่หรือไง
ก็ ก็กินแล้วก็เปลี่ยนตัวยาไปเรื่อยๆอ่ะ ซื้อมากินแล้วก็เปลี่ยนตัวยาไปเรื่อยๆก็ไม่ได้ผล
อ่าฮะ
ค่ะ ก็เลยมาซื้อยาคลายกล้ามเนื้อกิน แต่เราก็ต้องกินทุกเดือน แต่หมอบอกว่ากินเยอะก็ไม่ได้
อืม
ถ้ากินยาคลายกล้ามเนื้อนี่มันก็จะเบาขึ้น แต่มันเรากินเรากินเยอะไม่ได้
กินเยอะไม่ได้
มันจะเป็นอันตรายต่อไตอีก
ทีนี้ ทุกเดือนนี้ก็ต้องคนที่บ้านก็ต้อง standby เลย
ใช่ <laughs> วันไหนที่ว่าเราจะไม่สบาย พอตอนกลางคืนนี่ถ้ารู้ว่าเราจะไม่สบาย เราจะปวดท้องคืนนั้นเขาไม่ได้นอนแล้วนะ เราก็จะ
เฝ้า
ต้องเฝ้าต้มน้ำร้อนต้มเนี่ยมาประคบ
ไม่ไม่งั้นคือเป็นช็อกอย่างนี้เลยเหรอหรือไง
แต่ตอนที่เขาอยู่ถ้าได้ประคบได้อะไรมันก็จะคลาย แต่ถ้าไม่มีใครช่วยน่ะ มันจะช็อก
เอาแล้วถึงถึงขั้นช็อกเนี่ยคือ ไงคือแบบ
แบบเกร็งไปเลยอะค่ะ ปวดแบบเกร็งไปเลย เจ้านายเขาเห็นอาการอย่างนี้คือทุกเดือนจะต้องหยุด ถึงเวลาต้องหยุด แต่ถ้าอยู่บ้านคือแฟนจะช่วยต้มน้ำร้อนประคบ
กลัวมันจะไปช็อกที่ทำงานเขา
ค่ะ เขากลัวชอบที่ทำงาน
โอ้
ถึงขนาดนั้นเลยอะ
โอ้ ทีนี้ย้อนไปตรงภูมิแพ้นิดนึงเรา สาเหตุเนี่ยคือก่อนหน้านี้เราเราไปไปหาหมอไหมไอ้ภูมิแพ้เรา
ภูมิแพ้ที่เป็นก็ไปหาหมอ เขาก็ให้ยาฆ่าเชื้อยาพ่น
อืม
แล้วก็ยา ภูมิแพ้ฆ่าเชื้อยาพ่นเนี่ยมา
อืม
ไปครั้งหนึ่งก็เจ็ดแปดร้อยเจ็ดแปดร้อยเงี้ย
ทุกทุกครั้ง
ค่ะ
เดือนหนึ่งประมาณหาหมอกี่กี่ครั้ง
เดือนหนึ่งไปหาหมอประมาณสองถึงสามครั้ง
สองถึงสามครั้งเดือนก็จะหนักสองถึงสามครั้ง
ค่ะ ค่ะ
คือมันต้องทานยาตลอดเหรอ
คือยายาแก้แพ้เนี่ยต้องทานตลอด ยาฆ่าเชื้อจะกินจะจะกินเฉพาะตอนที่ มันหนักๆ
อ้าวแล้วไอ้ข้างข้างในเรา ไม่พังหมดเหรอ
ก็นั่นแหละร่างกายมันถึงไม่ค่อยแข็งแรงอยู่ตอนเนี้ย เพราะว่าปิดค่ะ มันจะอ่อนแอกินยาเยอะ
นะ ทีนี้ สาเหตุที่มันเกิดน่าจะเกิดอะไรคุณหมอบอก
บอกคุณหมอบอกว่าคือเรามันจะอยู่กับฝุ่นอยู่กับเคมีสารเคมีตลอดเวลา อยู่กับฝุ่นงานเย็บผ้าเนี่ยค่ะ เขาก็ให้ป้องกันโดยการปิดจมูก แต่ปิดจมูกในเมื่อเราปิดแล้วมันมาป้องกันทีหลังมันก็ไม่หาย ที่เริ่มกินครั้งแรกนะคะ ก็จะกิน เช้าสองเม็ดเย็นสองเม็ดกระปุกแรก พอมากินได้สักประมาณอาทิตย์หนึ่งอะ ตอนอาทิตย์แรกอะมันจะปวดเมื่อยตัว แต่พอก็กินไปเรื่อยๆ พอกินไปเรื่อยๆก็รู้สึกว่าดีขึ้น พอถึงเวลาที่ว่ามีประจำเดือนมันก็เบาท้องคือไม่ปวด
ไม่ปวด
ไม่ปวด แล้วก็ภูมิแพ้ก็เบาขึ้น
ทีนี้เราสังเกตตรงสีประจำเดือน มันต่าง
สังเกตค่ะ สังเกต
เมื่อก่อนเป็นยังไง
เมื่อก่อนมันจะเป็นก้อนเป็นดำๆ
อืม
เป็นก้อนดำ
ไม่ทำให้ปวดนะ
ค่ะตอนที่ปวดมันจะเป็นก้อนเป็นดำๆ
เลือดไม่ดี
แต่พอช่วงที่ไม่ปวดอ่ะ มันก็จะเป็นปกติ สีปกติ
ตอนนี้สีปกติแล้ว
ค่ะ แล้วมันจะไม่เป็นก้อน
อืม มีตัวภูมิแพ้
ตัวภูมิแพ้ก็คือก็รู้ว่า เออ มันพอมีอากาศ มีอากาศเย็นเนี่ย มันก็จะไม่ค่อยคัดจมูก
จากเมื่อก่อนเป็นใช่ไหม
เมื่อก่อนได้อากาศเย็นก็คัดจมูก ได้ฝุ่นคัดจมูก
อืม
ได้กลิ่นกับข้าวที่ฉุนๆก็ ไม่ได้
ตอนนี้เป็นไงกับข้าวทำได้
ตอนนี้ กับข้าวก็ทำได้
มีเรี่ยวแรง
หลังจากทานตัวนี้ไปแล้วก็คือร่างกายก็แข็งแรงปกติค่ะ
แรงขึ้น
ผิวพรรณดีขึ้น ร่างกายปกติ แล้วก็
น้ำหนักเป็นไง
น้ำหนัก กินไปสามกระปุกน้ำหนักจะลดไป ห้ากิโลโดยที่ลดไปเองโดยที่เราไม่ต้องอดอาหาร
อืม
อาหารกินปกติใช้ชีวิตประจำวันปกติทุกอย่าง
อืม มันก็ลดไปเอง
มันก็ลดไปเอง
เกินนะนะ
ค่ะ ลดไปเองเลย พอเลิกงานมาตอนเย็นก็กินไปเม็ดหนึ่งแล้วก็นอน ตื่นเช้ามาก็ปกติกระปี้กระเป๋าเหมือนเดิม คือไม่เมื่อยไม่ปวด
อืมสดชื่น
ก็ทำได้สดชื่นเหมือนเดิม
หลับลึกด้วยไหม
หลับค่ะหลับสนิทมาก ก็จะไปตื่นตีห้าทีเดียวทุกวัน
ระบบ ขับถ่ายเป็นยังไง
ระบบขับถ่ายปกติค่ะ
ปกติ
เช้ามาตีห้าก็เข้าห้องน้ำเลย
อารมณ์ดีไหม
ค่ะดีอารมณ์ดี <laughs> ทำให้อารมณ์ดีไม่หงุดหงิดง่ายเหมือนเหมือนแต่ก่อนอะ เมื่อก่อนมันจะหงุดหงิดง่ายแต่ตอนนี้อารมณ์ดีขึ้น
ดีดีหมดทั้งระบบเลย
ค่ะอารมณ์ดีขึ้นผิวพรรณดีขึ้นคือร่างกายแข็งแรงขึ้น จากโรคที่เคยเป็นนั้นก็ แทบว่าจะหายเลยอะ คือปวดประจำเดือนทุกวันนี้ไม่ต้องกินยาอะไรเลย
อืม
เป็นยาคลายกล้ามเนื้อยาแก้ปวดประจำเดือนก็ไม่ต้องกิน
ไม่ต้องกิน
คือทิ้งไปเลยไม่ต้องกินกินเบต้าเม็ดเดียวจบเลยกินก่อนนอนตื่นเช้ามาก็สดชื่น
ฝาก
ก็อยากฝากค่ะคนที่ว่า ปวดเมื่อยหรือว่าคนที่เป็นโรคอย่างที่ว่านุ่นเป็นน่ะอย่างที่ปวดประจำเดือนหรือว่าโรคภูมิแพ้หรือโรคปวดข้อปวดเข่าอย่างเงี้ยก็อยากให้ลองใช้เบต้าดูค่ะ ดีของเขาดีจริงๆค่ะ ค่ะ